หุงข้าวแต่ข้าวไม่สุกนะคะ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันเด้งสองรอบ ข้าวไม่สุกก็เลยจะนึ่งเอานะคะ ไม่รู้มันเยอะเกินไปหรือเปล่า ข้างล่างเปียก แต่ข้างบนไม่สุก สวัสดียามเช้านะคะแม่ดาจะมาเปิดดูเห็ดนะคะ วันนี้ ว่าเห็ดมันจะมีไหม เปิดดูก่อน เมื่อวานนี้ก็รดน้ำแล้ว วันนี้จะมีเห็ดหรือเปล่า จากนี้อะ น้ำยังไม่แห้งเลย ไม่มีเลยสักดอกนะจริงๆ มีแต่เห็ดไอ้นี่ มีแต่เห็ดถั่ว เห็ดโคนน้อย เห็ดฟางไม่ออกเลยสักดอกเลย น้ำรดน้ำเปียกเลย โอ้ยเจอแมลง แมลงอะไรเนี่ย แมลงคาม เจอแมลงคามหนึ่งตัว มันก็ชอบอยู่ในนี้ ไม่ได้สักดอก ดอกเดียวก็ไม่ได้ มันไม่ได้สัก โหระพางามๆเนาะ เราจะเอาไปกินกับอะไรเนาะ แกงเขียวหวาน โห ดูละมุดนะคะ ละมุดรุ่นใหม่ขึ้นแล้วนี่ อันนี้ตั้งแต่มันมาพร้อมกับต้นนะ ทียังไม่สุกเลยนะนี่ นานแล้วนะ จนรุ่นใหม่ก็เยอะเลยค่ะนี่ รุ่นใหม่กำลังโต โอ้ ดอกชวนชมกำลังงาม เรามาเก็บกะเพรานะคะ กะเพรานี้เรา ความจริงเราต้องตัดเนาะ หักเอาแบบนี้แหละค่ะ มันจะได้แตกใหม่เลย เห็นไหม ถ้าเราหักมันก็จะงาม หักไปเยอะๆ เพราะว่ามันจะได้แตกขึ้นมาใหม่ จะได้งามๆ การเก็บกะเพรา ถ้าเราเก็บแบบนี้มันจะงามนะ FC มันก็จะคอยแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ มาเด็ดกะเพรากัน วันนี้จะผัดกะเพรานะคะ กะเพราเราจะต้องเด็ดออกใบ กะเพราที่จะนำไปผัดต้องเด็ดใบแยกออก ต้องเด็ดแบบนี้ เอาเผ็ดๆ ต้องเผ็ด ก็ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมก็ต้องกรอบ ข้าวสุกหรือยัง เทน้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะ นี่ก็ใส่พริกลงไป ชั่วโมงมันแข็ง กว่ามันจะละลาย นี้เราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วก็ผงนัว วัดตาภูเขาทอง น้ำตาลลงไป ความจริงน้ำตาลเขาต้องใส่ตั้งแต่นู้น เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ ทีนี้เราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีน้ำนิดนึง แล้วก็ได้เวลาใส่กะเพราโอ้โห กะเพราของเรานะคะ ทั้งเผ็ดทั้งหอม เสียดายนะไม่มีถั่วเนาะ ถั่วของเราไม่ติดลูก เสร็จแล้ว ลืมซอสตาภูเขาลงไป เพราะว่าน้ำปลาเราหมด สุกแล้ว ทีนี้เราก็มาตักใส่ถุง จะได้ง่ายๆ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปเจอกันที่วัดนะคะ สวัสดี